ทำกำไรเท่าไหร่
หนึ่งล้านค่ะ
ล้านกว่าแปดสิบล้านกว่าคุณ
ราคามันสามารถไปต่อได้มันไม่ได้อยู่นิ่ง
อ่า ห้องหนูไปเช่าไปยังไปไปแล้วไวไหม
ปล่อยแล้วค่ะ ไวมากค่ะ
เอ้ยตกใจเลย
ตกใจ
เราคิดไหมว่าเราจะสามารถที่จะทำเงินจากอสังหาได้เยอะขนาดนี้สวัสดีครับทุกคนอยู่กับซีซ่านะซีซ่า Property King จากเพจศูนย์ล้านในการลงทุนคอนโดนะครับนี่อยู่กับน้องโบนะจ๊ะสวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะ
น้องโบเป็นนักลงทุนทำงานประจำอยู่กับอะไรครับ
เกี่ยวกับข้อมูลของ
อ่า
บริษัทค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งทุกคนไม่บอกหรอกคือเป็นที่ที่ทุกคนเคยไปอยู่แล้วนะครับไม่มีใครไม่เคยไปโอเคทีนี้ทำไมน้องถึงสนใจในการลงทุนอสังหา
ก็คือตอนแรกก็ศึกษามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะว่าอยากทำด้านนี้
อืม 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 อืม
เพราะว่าเห็นมันแบบราคามันสามารถไปต่อได้มันไม่ได้อยู่นิ่ง
อ่า ราคามันขยับได้แล้วศึกษามานานไหม
ก็ก่อนหน้านี้ก็ดูมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าไม่ได้ศึกษาละเอียดมาก
อืม อืม
ก็แอบแอบส่องมาเรื่อยๆ
แอบส่องมาเรื่อยๆส่องพี่เหรอ
ใช่อ่าส่องคนอื่นด้วยแล้วก็ดูพี่ด้วย
เราส่อง นี่ความจริงเปิดเผยทุกคนวันนี้แหละอ่ะแอบส่องคนอื่นด้วยทำไมถึงตัดสินใจลงทุนกับพี่
ก็เห็นในเพจพี่ซีซ่าค่ะก็คือแบบไปดูเวลาพี่พูดหรือว่า
งงมาก อืม อ่า
แบบพี่อัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบน่าสนใจ
อ่า อ่าฮะ อ่าน่าสนใจแล้วทำไมเราถึงไม่ตัดสินใจลงทุนเองเออ
คิดว่ามันรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะแล้วมันแบบ
เออตอนแรกมีมีความคิดไหมว่าเราลงทุนเองดีกว่าตอนแรก
ก็เคยคิดเหมือนกันค่ะแต่ก็พอมาดูแบบข้อมูลมันก็แบบต้องมีอะไรเยอะแยะแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยซึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลา
อืมอืม อืม อ่า อ่าก็เลยหาที่ปรึกษาดีกว่าก็คือต้องบอกว่าน้องเนี่ยคือฉลาดมากตรงที่หาที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์นะจ๊ะโอเคแล้วใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะลงทุน
ใช่ ก็ไม่ได้นานมากค่ะก็คือใช่คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็ส่องมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอพี่ก็
หรอ อ่าส่งมาเรื่อยๆเออ
ไม่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
ไปส่องคนอื่นมาเรื่อยๆจ้ะแต่ลงทุนกับซีนะจ๊ะทุกคนฟังไว้เอออ่ะแล้วก็มาลงทุนกับพี่
ค่ะ
แล้วอะไรที่เป็นจุดตัดสินใจว่าโอเคหนูต้องเริ่มลงทุนแล้วนะอืม
ก็ด้วยอายุด้วยค่ะ
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าแล้วทุกคนน้องลงทุนแล้วนะจ๊ะแล้วเราอายุเท่าไหร่จ๊ะเออฝากให้เป็นคำถามของทางแฟนเพจนะครับโอเคน้องอายุยี่สิบเก้าก็ตัดสินใจที่จะลงทุนอสังหาทีนี้ในระหว่างทางหนูมีความกลัวไหม
มีอยู่แล้วค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเราจัดการกับความกลัวยังไง
ก็มีอะไรก็ถามพี่ซิซ่าแล้วก็
อืม แต่หนูถามพี่น้อยมากเลยนะเนี่ยถามอะไรเนี่ย
<laughs> ก็แอบดูข้อมูลไปอ่านนู่นนั่นนี่ด้วยค่ะ
เออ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 ไปอ่านในเพจพี่เหรอ
ในเพจด้วยแล้วก็จากเว็บไซต์นู่นนั่นนี่
อืม เราไปดูแบบในเพจพันทิปอะไรอย่างงี้ไหมเคยเข้าไปดูไหมเออแต่พันทิปมันมีอะไรที่แบบลบๆมากเออ
มี ใช่ ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะไรเงี้ยก็มีความกลัวเกิดขึ้นตลอด
อ่า อืมแล้วหนูจัดการบริหารความกลัวไง
ก็มีความคิดว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ถ้าไม่เสี่ยงก็คืออยู่เฉยๆมันก็เสี่ยงค่ะพี่
อืม เออจริง
ก็เลยอ่ะก็ลองดูค่ะ
เออชีวิตมันคือความเสี่ยงนะทุกคนถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วเราไม่ต่อยอดอะไรเลยอะก็คือเสี่ยงมากเลยนะพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะความสามารถในการทำงานก็จะลดลงแต่น้องโบตัดสินใจลงทุนอายุยี่สิบเก้าทุกคนคือน้องจริงๆแล้วอายุยี่สิบเก้าลงทุนอสังหาถือว่าไม่นานนะถือว่าแบบเริ่มต้นไวนะครับเริ่มต้นไวพี่พี่ยังเริ่มต้นตอนเลขสามเลยจ้ะพี่ยังไม่กล้าบอกอายุเท่าไหร่ เออโอเค ทีนี้ห้องหนูไปเช่าไปยังไปไปแล้วไวไหม
ปล่อยไปแล้วค่ะ ไวมาก
เอ้ยตกใจเลย
<laughs> ตกใจ
<laughs> ห้องแต่งได้วันเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเช่าเลยนะครับ ก็จะบอกว่าโปรไฟล์ของอ่าผู้เช่าของน้องเนี่ยเขาไม่ได้ดูห้องเลยนะจ๊ะเขาดูเห็นคลิปกับเห็นรูปแล้วเขา F ห้องเลยนะครับคือห้องมันสวยไม่ไหวทุกคนแล้ววิวดีมากนะครับก็ congrats กับน้องโบทำกำไรเท่าไหร่
หนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านกว่าแปดสิบล้านกว่าทุกคน <laughs> โอเคแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างดีใจไหมคะการลงทุนอสังหา
ก็ดีใจค่ะ
อืมเราคิดไหมว่าเราจะสามารถที่จะทำเงินกับอสังหาได้เยอะขนาดนี้
ไม่คิดค่ะก็อย่างที่เคยถามพี่ว่าเออมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม อืมอืมอืม เออแล้วมันได้จริงไหมใช่ไหมแล้วตอนนี้ได้คำตอบยังว่าได้จริงไหม
ใช่ใช่ ได้จริงค่ะ
ได้จริงนะจ๊ะทุกคนโอเคก็ขอบคุณน้องโบมากเลยนะคะที่ไว้ใจพี่ดูแลพอร์ตอสังหาให้เนาะโอเคก็มอบทรัพย์สินของน้องนะจ๊ะก็เป็นโฉนดจ้ากับทะเบียนบ้านนะคะโอเคลองเปิดดูไหมเป็นชื่อเราหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> ทะเบียนบ้านยังไม่มีชื่อนะเพราะว่าปกติแล้วมันไม่ได้ใส่ชื่อจนกว่าเราจะเอาชื่อไปใส่เนาะโอเคน้องโบมีอะไรจะฝากถึงพนักงานประจำไหมที่เขายังกล้าๆกลัวๆอืม
ก็คือถ้าไม่เริ่มตอนนี้มันก็อาจจะช้าไปสำหรับคนที่มีอายุ
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าเรามาลองแค่นี้เราก็จะรู้ว่ามันมันเสี่ยงแต่ว่ามันได้ผลตอบรับที่อาจจะเกินคาดกว่าที่เราคาดไว้ค่ะ
อืม อืม อืมโอเคก็วันนี้ขอบคุณน้องโบมากเลยนะคะสำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับที่มีรายได้รวม ห้าหมื่น บาทนะครับก็สามารถทักมาปรึกษาซีซ่าได้ครับก็จะทำให้ทุกคนมีอสังหาสวยๆอย่างห้องอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำให้ได้รับโฉนดแล้วก็ทำเงินได้แบบน้องโบนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย